ข่าว ตุงแดงนึงปักอย่างนั้นนะ
สื่อต่างประเทศ
ข่าว ต่างประเทศมาทำข่าวเหรอ
ก็เด็กน้อยมันเป็นลูกครึ่งอ่ะ
โอ้ นี่คนไม่ใช่คนละประเทศเขาเลยนี่
ไอ้นั้นเด็กผู้ตายเป็นลูกครึ่ง
ใช่
น้องเบนนะครับ
ครับ
เป็นคนลูกครึ่ง
อังกฤษ
ใครแบกพ่อแม่เข้ามา
พ่อแม่แม่อยู่ข้างในอยู่
ไม่ออกครับ ยังไม่ออกมา
อ๋อเดี๋ยวรอไม่พ่อแม่ของน้องผู้ชาย
เอาไปไปละ
ไปแล้วรถกระบะ
เออไปไปละไปละใส่ไปที่เกิดเหตุ
นี่นี่ลักกิโลเนาะ
เออด้านซ้ายด้านซ้ายน่ะ
เดือดตุงแดงปักนี่ฝั่งซ้าย
ไม่ใช่พ่อแม่
พ่อแม่ของของเด็กผู้ชายหรือเด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิง
เด็กผู้หญิง
อ๋อ
ยังไม่ออกมาใช่ไหม ไปสองคน
เห็นรถ
เนี่ยรถนี่รถเขานี่รถผมไม่ผมคิดว่าจะพ่อแม่ผู้ชายมาด้วย
พ่อแม่ผู้ชายไม่มามาพ่อแม่ผู้หญิงผู้หญิงนี่ผู้หญิง
ฮะ ใคร
มีสื่อต่างประเทศมาด้วยนะเพราะว่า น้องผู้ชายที่เสียชีวิตเป็นลูกครึ่งนะฮะ
นั่นผู้ชาย
นักข่าวอังกฤษมา
ขึ้นไปบนภูเขาเมื่อกี้นะ
ฝรั่งเดินไปแล้วนู่น ไปไหนแล้ว เดินไปนู่นแล้วคนนู่นนะ ฝรั่งข่าวอังกฤษมา
อ๋อมากับพี่นัท
ฮะ
มาพี่นัท
รถจอดอยู่
พี่นัทพี่นัทเขาไปถ่าย
ยู เค ยู เค
ยู เค พ่อยังอยู่กัน
ยูอ่ะโอเคก่อน
โน โน
เราไปเชียงใหม่
นู่นนะครับอ่านัดปรุงนี่ พี่นัดปรุง ประสานงานมาแล้วเนาะ
อะไรฮะ
อ่าฝรั่งนักข่าวฝรั่ง
มันพี่นัทนัทสติงเกอร์ที่นี่ครับ
อ๋อ
นักข่าวของลำปาง
ครับ พี่นัดปรุงนะครับ
เพื่อนมันชื่อตามน เพื่อนมันชื่อผู้หญิงตามน
ผู้หญิงชื่อตามน มีใครถ่าย
ประมาณสองร้อยเมตรเขาไปสองคน ก็น่าจะจอดรถจอดตรงนี้ไหม มันเอารถจอดตรงนี้กระบะแล้วก็รถมอเตอร์ไซค์จอดข้างหน้ารถ
เป็นนักข่าว ชาวต่างชาตินะครับทำข่าว ของน้องผู้ชายนะครับที่เสียชีวิตเพราะเขาเป็นลูกครึ่งเนาะ เขาเป็นลูกครึ่ง เข้าไปแล้ว เห็นไหม เห็นไหม
ฮะ พ่อแม่เขาขึ้นนี่
เขาขึ้นเพ่เขาขึ้นเพ่
เขาขึ้นเพ่
เขาเดินเอง
ครับ
แม่พ่อแม่เขาเดี๋ยวเขามาอ้างตั้งเพศ ถ้าพ่อแม่ผู้หญิงนะ
เขามาวันนี้ไง
รถคันนี้ หกเจ็ดสองสอง
ศาลาข้างขวาหน้าเนี่ย
ไปไปกินข้าวด้วยกันศาลา
เราจะเดินไปหาพ่อแม่นี่มันจะไหวไหม
ผมว่ารอดีกว่า
รออยู่ตรงนี้ครับ
เนี่ยครับอยู่นี่รอเลยพ่อกับแม่เขา
พ่อแม่เขา
เขาขึ้นไปข้างบนหน่อยครับ
พ่อแม่ผู้หญิงนะ
เพราะว่าแม่ผู้หญิงเขาเดี๋ยวเอาน้ำไป
นั่น
ก็ลงมาเอง
ต้องลงมาละ
ไหวหรอกห่วงลูกพ่อกับแม่
ไป
อยู่ร่มเลย
ตอนนี้พ่อกับแม่น้องก็ลงมาแล้วนะครับทุกท่าน หลังจากที่ขึ้นไปค้นหาด้านบนเมื่อกี้นะครับ ตอนนี้ก็ลงมาแล้ว
เอ๊ะเดินเข้ามาทำไมล่ะ
เอ้า
พังกล้องจาก
ที่วันนี้ก็เมื่อเช้าผมก็วิ่งขับรถผ่าน
ตำรวจพอดี
เช้าก็ขับขับ
ไม่ได้ไม่ได้สังเกตหน้าบ้าน
ไปเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะ
ปกติแล้วถ้าเป็นศพแล้วจริงๆบริเวณแค่นี้นี่ต้องมีกลิ่น
มีอยู่แล้วเขาบินโดรนสองสามวันพ่อต้องเจออยู่แล้ว
เพราะว่ามันเมื่อก่อนผมก็อบรมกู้ภัยมา
อืม
แต่ตามจุดที่หามันก็แทบจะไม่มีร่องรอยเลย
แดดก็ร้อน
ครับร้อนร้อนมากกว่า เอ้เขาอยู่กันนู่นอีกจุดหนึ่งใช่ไหมไอ้ที่ไอ้ที่ตรงเจอศพ
ใช่วันนี้เหมือนเขาบอกก็กระจายหลายชุดอยู่เหมือนกัน
หลายเมื่อวานเขาดูกันห้าจุดไม่ใช่
เขาแบบว่าเหมือนจะดูแบบเงียบๆอะไรอย่างนี้ก่อน
ครับ นี่ก็แบบก็อยากอยากจะคือถ้าเป็นไปได้ก็อยากจะลองนะ
อืม
แบบว่าแบบ
ถ้าว่างตอนนี้ก็ลองไปเรื่อยๆเผื่อฟุกเผื่ออะไรยังไงเราอยู่ว่าเป็น
ใช่ใช่ ใช่คือว่าตอนนี้เราก็ไม่ได้ออกอากาศอะไรมากเลยใช่ไหม
ใช่ใช่
ก็พอให้ลองลองให้มันเงียบเงียบเงียบลงแล้วเผื่อมันจะไอเขาเรียกอะไรนะ
คุยกับแม่ว่าแบบ
ครับใช่ใช่
เงียบไปแล้วมันทุกอย่างมันแบบคนไม่จับตามองนู่นนี่เผื่อมันมีอะไรขึ้น
ใช่ใช่เพราะว่าไม่ใช่ว่าไม่อยากให้ข่าวแต่ว่ามันก็ไม่มีอะไรใจ <laughs> ก็เหมือน
เรายัง
ที่เห็นเห็นกันนี่แหละ
หนูก็ไม่มีข้อมูลเลย
ครับเพราะผมก็ไม่มีข้อมูลเลยเลย
ของใช้ของน้องที่ที่หอที่ในตัวเมืองก็ยังอยู่
อยู่ครับอยู่
อ๋อเพื่อนน้องก็บอกว่ายังยังอยู่ครบยัง
ใช่ใช่ใช่
ไม่ได้หายอะไรไป
ใช่ครับ
มีแต่ของมีค่าที่น้องพกติดตัวไว้
ครับ แต่ตอนนี้มันไม่มีไม่อยู่กับมันหรอมั้ง โทรโทรศัพท์
อืม อ่าโอเคเดี๋ยวหนูลองไปหาดูเรื่อยๆอีกทีนึงถ้ายังไงเดี๋ยวหนูค่อย
โอเคครับ
ทักอัปเดตไปเรื่อยๆนะพ่อนะ
ครับผมครับผมขอบคุณมากครับขอบคุณขอบคุณทุกทุกท่านเลย
ขอบคุณ
ครับ
ครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของทางพ่อน้องปิงปองนะหลังจากที่ ขึ้นไปค้นหามาเมื่อกี้เนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมาด้วยครับ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมก็จะอัปเดตให้ดูอีกครั้งเนาะ เหมือนที่ได้ยินเมื่อกี้นะฮะวันนี้ก็มีการค้นหาหลายจุดด้วยกันนะครับ เจ้าหน้าที่ก็ทำงานอย่างเต็มที่นะ ก็เมื่อกี้พ่อก็เผยเนาะว่า ถ้าเกิดเนาะสมมุตินะฮะถ้าน้องเสียชีวิตจริงๆก็ บริเวณนี้ก็จะต้องได้กลิ่นนะต้องพบกลิ่นพบอะไรบ้างนะครับ แต่นี่ไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรบริเวณตรงจุดนี้นะครับ เพราะว่าตามที่พ่อน้องก็ได้เคยอบรมมาเนาะอบรมเกี่ยวกับกู้ภัยเกี่ยวกับอะไรนะ เพราะนี่ก็เป็นเวลา ห้าหก วันแล้วนะครับที่น้องหายไป ยังไงก็ รอติดตามกันต่อไปครับ ขอให้เจอน้องปิงปอง เร็วๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้ทางครอบครัวพ่อกับแม่ ด้วยนะครับ นี่ครับผู้สื่อข่าวก็ยังเก็บบรรยากาศอยู่แถวนี้นะครับเพราะว่า มีการค้นหากันหลายจุด นะครับ ผมก็อัปเดตไว้เพียงแค่นี้ก่อนเนาะฝากกดติดตามไว้ทั้งสองช่องทางด้วยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเพจ Facebook กัปตันดัมซิ่งแฟนเพจนะฮะและก็ YouTube กัปตันดัมซิ่งนะครับผมฝากกดติดตามไว้ด้วยครับสวัสดีครับ